ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อ7 An electric fan heater contains a heating element and a motor that drives the fan. The circuit diagram is shown. At first, the switch is open, and the current in the motor is 0.4 ampere. The switch is then closed. Which of the following statements is or are correct after the switch is closed? พัดลมไฟฟ้า มี อุปกรณ์ทำความร้อน และ มอเตอร์ ที่ขับเคลื่อนพัดลม วงจร ถูกแสดง At first, the switch is open. ในตอนแรก สวิตช์ ถูกเปิด และ กระแสไฟฟ้า ในมอเตอร์ เป็น 0.4 แอมแปร์ จากนั้น สวิตช์ ถูกปิด <coughs> ข้อความใดต่อไปนี้ ถูกต้อง หลังจาก ที่ สวิตช์ ถูกปิด 1. The current in the heating element added to the current in the motor is 0.4 ampere. กระแสไฟฟ้า ใน อุปกรณ์ทำความร้อน รวมกับ กระแสไฟฟ้า ในมอเตอร์ คือ 0.4 แอมแปร์ To the voltage across the heating element โวลต์ ระหว่าง อุปกรณ์ทำความร้อน เป็น 240 โวลต์ ความต้านทาน ของวงจร น้อยกว่า ตอนที่ น้อยลง เมื่อ เปิด สวิตช์ สรุปนะครับก็คือตัวพัดลมไฟฟ้าเนี่ย ต่อตามวงจรนี้ จากนั้นสวิตช์เปิดสวิตช์ปิด อยากจะทราบว่าข้อใดถูกต้องนะครับ ตอนที่ พิจารณาเนี่ยก็พิจารณาทีละช้อย ข้อ 1 บอกว่ากระแสไฟฟ้าในอุปกรณ์ทำความร้อนเนี่ย เป็น 0.4 รวมกันนะครับ กระแสไฟฟ้าในอุปกรณ์ heating element สมมุติให้เป็น IH นะครับ กับกระแสไฟฟ้าในมอเตอร์ สมมุติให้เป็น IM เนื่องจากว่าตัว heating element กับมอเตอร์เนี่ยต่อขนานกัน เพราะฉะนั้น กระแสไฟฟ้ารวมจึงมีค่าเท่ากับ กระแสไฟฟ้าที่ผ่านมอเตอร์บวกกับกระแสไฟฟ้าที่ผ่าน heating element โดยตอนแรกตอนที่สวิตช์ถูกเปิด กระแสไฟฟ้าในมอเตอร์เป็น 0.4 หมายความว่ายังไง จาก V เท่ากับ IR 240 เท่ากับ 0.4 คูณ R มอเตอร์ เพราะฉะนั้น R มอเตอร์เนี่ย จึงมีค่าเท่ากับ 240 หาร 0.4 เท่ากับ 600 โอห์ม เนื่องจากว่า เราต้องการทราบ ซิกมา I แต่ว่าเนี้ยพอปิดสวิตช์แล้วเนี่ย มันจะมีตัวความต้านทานของ heating element มาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้น จาก V เท่ากับ IR เพราะฉะนั้น I เท่ากับ V ส่วน R เนื่องจากว่ามันต่อขนานกัน ซิกมา R จึงเท่ากับ 1 ส่วน R มอเตอร์ บวก 1 ส่วน R ของ heating element เพราะฉะนั้นซิกมา R จึงเท่ากับ RM RH ส่วน RM บวก RH ซึ่งก็จะไม่มีค่าเท่ากับ 600 อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยผิด เพราะว่า ความต้านทานเปลี่ยนไป ข้อ 2 บอกว่า voltage ระหว่างอุปกรณ์ทำความร้อนเป็น 240 เนื่องจากว่ามันต่อขนานกัน ซิกมา V เท่ากับ VM เท่ากับ VH เพราะต่อขนาน ดังนั้น voltage ที่ต่อข้าม heating element จึงมีค่าเท่ากับ voltage ที่ต่อข้ามมอเตอร์ เลยถูก ความต้านทานของวงจรน้อยลง เมื่อเปิดสวิตช์ เนื่องจากว่า <coughs> มันต่อแบบขนานกันนะครับ เรารู้แล้วว่า R motor เป็น 600 แต่ในประโยคนี้ค่อนข้างสับสนนิดนึงว่าความต้านทานของวงจรน้อยลง than it is with the switch open คือเมื่อเทียบกับนะครับ ถามว่าถูกไหม เอาจริงๆเนี่ย ถ้าจำได้เนี่ย ก็จะรู้นะครับว่าการต่อ resistance แบบขนานเนี่ย คือถ้าต่อแบบซีรีส์เนี่ย ตัวความต้านทานจะถูกนำมาบวกรวมกัน แต่ว่าถ้าเป็นแบบขนาน resistance จะมีในลักษณะนี้ ถ้ายกตัวอย่าง ถ้าสมมุติให้ตัว heating element เนี่ย มี resistance เท่ากันกับมอเตอร์นะครับ ก็จะเห็นว่า sigma R จะเท่ากับ 600 คูณ 600 หารด้วย 1,200 เท่ากับ 300 ก็จะเห็นว่า ตัว resistance ลดลงนะครับ นั้นก็คือ total resistance ของ parallel circuit เนี่ย จะน้อยลงเสมอนะครับ นี่คือให้จำไปเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อเทียบระหว่างเปิดกับปิดสวิตช์แล้วเนี่ย ตอนที่ปิดสวิตช์ก็จะน้อยลงกว่าเมื่อเทียบกับตอนเปิดสวิตช์เพราะว่าตอนเปิดสวิตช์เนี่ยจะเป็นความต้านทานของมอเตอร์ แต่พอปิดสวิตช์ความต้านทานโดยรวม จะน้อยลงกว่า branch ก็คือของมอเตอร์นะครับ 3 ก็เลยถูก อันนี้ให้จำไปเลยนะครับ ก็ตอบข้อ G สรุปนะครับสำหรับข้อ 7 เขาทำการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า โดยที่มี อุปกรณ์ทำความร้อนแล้วก็มอเตอร์ที่ขับเคลื่อนพัดลมติดอยู่ ดังนั้น นะครับ ให้เราดูโจทย์แล้วก็ตอบคำถาม ข้อ 1 บอกว่ากระแสไฟฟ้าในอุปกรณ์ทำความร้อนรวมกับกระแสไฟฟ้าในมอเตอร์คือ 0.4 เราก็ดูก็จะพบว่าเนื่องจากว่ามันขนานกันอยู่ ฉะนั้นกระแสไฟฟ้ารวมเนี่ยจึงมีค่าเท่ากับกระแสไฟฟ้าที่ผ่านมอเตอร์บวกกระแสไฟฟ้าที่ผ่านฮีเตอร์ ดังนั้น เนื่องจากว่า ความต้านทานมันเปลี่ยน ไม่ใช่ 600 แล้ว I จึงไม่เท่าเดิมข้อ 1ก็เลยผิด ส่วนข้อ 2 ถูก เพราะว่าถ้าเป็น parallel เนี่ย voltage ไม่ว่าจะคร่อมกับความต้านทานตัวไหนก็จะเท่ากันเสมอ เช่นเดียวกันกับข้อ 3 ที่ว่าความต้านทานรวมของกระแสขนานเนี่ย จะน้อยกว่าความต้านทานของแต่ละอัน เดียวๆ ฉะนั้นก็เลยถูกนะครับ ก็เลยตอบข้อ G ทีนี้ ทบทวนเรื่องของกระแสนิดนึงนะครับ ก็คือซีรีส์กับ parallel 1 2 3ถ้าเราพูดถึง voltage เนี่ย ถ้าเป็นต่ออนุกรมหรือต่อซีรีส์เนี่ย ก็คือเอา voltage ของแต่ละจุดมารวมกันได้เลย แต่ถ้าเป็น parallel เนี่ย voltage รวมจะมีค่าเท่ากับ voltage ของแต่ละจุด ส่วนกระแสไฟฟ้า I เนี่ย กระแสไฟฟ้ารวม จะมีค่าเท่ากับกระแสไฟฟ้าในแต่ละจุด ส่วนถ้าเป็นขนาน กระแสไฟฟ้ารวมจะมีค่าเท่ากับ กระแสไฟฟ้าของแต่ละจุดมาบวกกัน แล้วก็ ความต้านทานรวม ก็คือสำหรับซีรีส์ก็เอามาบวกกันตรงๆ ส่วนถ้าเป็น parallel เนี่ยก็จะเป็น 1 ส่วนซิกมา r เท่ากับ 1 ส่วน r1 บวก 1 ส่วน r2 บวก 1 ส่วน r3 แล้วก็สูตรเบสิกนะครับ V เท่ากับ IR สรุปนะครับ ถ้าเป็นอนุกรม voltage รวมจะมีค่าเท่ากับ voltage ของแต่ละจุดมาบวกกัน แต่ถ้าเป็นขนาน voltage รวมจะมีค่าเท่ากับ voltage แต่ละจุด ถ้าเป็นอนุกรม กระแสรวมจะมีค่าเท่ากับกระแสแต่ละจุด ถ้าเป็นขนานกระแสรวมต้องเอาทุกจุดมาบวกกัน ส่วนความต้านทานรวมของอนุกรมจะคือเอา 1 2 3 มาบวกกัน ความต้านทานรวมของขนานจะต้องใช้สูตร 1 ส่วนซิกมาเท่ากับ 1 ส่วน R1 บวก 1 ส่วน R2 บวก 1 ส่วน R3 นะครับ ข้อนี้คือทั้งหมดของข้อ 7 ตอบข้อ G นะครับ
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ